ทำงานไปให้สนุก อย่าไปทุกข์กับคำคน ใครนินทาอย่าไปสน เสียเวลาทำมาหากิน น้องแบ๊วทีเด็ดศึกจ้าวมวยไทยสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวย ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยกผู้สนับสนุนรายการ พักยก 24 PK 24 นะคะ จด ID ไลน์ไว้ หรือแอดไลน์มาเลยก็ได้นะคะ @PK24 @PK24 มีแอดนำหน้านะคะ พักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้ อัปเดตโปรแกรมศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง 3 วันเสาร์ณเวลาเดิมนะคะ คู่ที่ 1 M16 บ้านแลมบ้าเจอกับเพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวารี คู่นี้ชกกันที่พิกัด 101 ปอนด์ ส่วนคู่ 2 เนรมิตทุ่งสงมวยไทยเจอกับเปลวสีเงินยออันดามัน คู่นี้ชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์ และคู่เอกนะคะ ป้องกันแชมป์อ้อมน้อยนะคะ วูตอง พักยก 24 เจอกับเพชรภูผาเอกปู่ยีน คู่นี้ชกกันที่พิกัด 130 ปอนด์ค่ะ และคู่ 4 นะคะ เหนือธรณีช5พยัคฆ์เจอกับหยกเพชรลูกนเรศวร คู่นี้ชกกันที่พิกัด 105 ปอนด์ค่ะ เริ่มคู่ที่ 1 เลยนะคะ M16 บ้านแลมบ้าเจอกับเพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวารี คู่นี้ชกกันที่พิกัด 101 ปอนด์ค่ะ มารู้จักมุมแดงนะ เจ้า M16 บ้านแลมบ้านะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 15 ปีนะส่วนสูง 165 เซนติเมตร รูปร่างดีนะคะ เป็นคนมาจากจังหวัดชลบุรี อำเภอบางละมุงนะคะ การผ่านมวย 50 ครั้ง ก็เป็นมวยพันดุนะคะ ดุดันไม่เกรงใจใคร กล้าแลกกล้าสวนนะคะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่บ้านแลมบ้าพัทยา น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 48 กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ 97 ไม่เกิน 105 ปอนด์นะคะ วันนี้ก็ชกในเวทของเขานะคะ ฉายาที่ใช้ก็มีสจแมนชลบุรีหรือบ้านแลมบ้านะก็เป็นคนเดียวกันนะคะ ก็เป็นมวยพันดุเปิดเกมนะ ต่อยหมัดสับศอกสวนปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันขยันออกอาวุธนะคะกล้าแลกกล้าสวนออกได้ทุกช็อตนะคะ มาแบบไหนก็ เชิงไม่สนกูชนอย่างเดียวค่ะ 3 ฟอร์มล่าสุดนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนขุนเดชสวังเสือที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่ 2 เมื่อเดือน 7 เดือน 9 ก็มาแพ้คะแนนขุนเดชสวังเสืออีกครั้งที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ ล่าสุดเดือน 11 นะคะ ก็มาชนะน็อกยก 4 เจ้ายอดบัวงามมธันวาสินนะ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตร มาดูคู่ต่อสู้บ้างนะคะ เจ้าเพชรนาคาเกียรติอธิวัฒน์นะคะ หรือเจ้าเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ อายุ 16 ปี รุ่นพี่ 1 ปีนะ ส่วนสูงเตี้ยกว่านิดหน่อยนะ 160 เซนก็เตี้ยกว่าประมาณ 5 เซนนะคะ เป็นมวยมาจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง การผ่านมวยน้อยกว่านะ 30 ครั้งเป็นมวยเข่าค่ะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่ลูกเจ้าแม่สายวารีจังหวัดพัทลุงนะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 44 กิโล เวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่ 88 ไม่เกิน 97 ปอนด์ วันนี้เพิ่มเวทมาชกนะ ไม่ใช่เวทตัวเอง ก็เป็นมวยเข่าในล้วนๆนะ เข่าอาชีพ วงในดีนะคะ ถ้าวงในทำไม่ได้ก็เสียเปรียบนะ เพราะว่าเชิงเขาน้อยอะเขาเป็นมวยเข่า มันก็มีดีอย่างเสียอย่างนะ ถ้าเป็นมวยเข่าแล้วเป็นขยันข้อแขนแข็งแรง แล้วหุ่นได้หุ่นสูงไม่เสียเปรียบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะโครงสร้างร่างกาย เข้าตรงตามตำราเป๊ะแล้วเป็นมวยเข่าอย่างเดียวมันก็โอเคนะคะแต่ถ้าเกิดรูปร่างอะไรเสียเปรียบนิดหน่อยเวลาสู้อย่างเงี้ย เราก็จะเหนื่อยหน่อยลงทุนหน่อยอะกับมวยเชิงเยอะๆตัวใหญ่กว่าเรา มาดู3ฟอร์มล่าสุดนะคะ ก็เคยแพ้คะแนนตีเล็กมอรวมใจเพื่อนนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรช่วงที่2เมื่อเดือน7เดือน10ก็มาชนะแสนชัยสิทธิ์ลมใต้ล่าสุดเดือน12นะมาชนะคะแนนเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้นะที่ศึกจ้าวมวยไทย คู่นี้เอาชอบไปที่มุมแดงนะคะก็ ดุดันเดินเปิดเดินทำมีวินาทีทองให้ลุ้นหลายอย่างนะคะเขาแพ้เจ้าขุนเดชมาได้แล้วก็ถือว่าแพ้มวยเกรดดีๆมานะคะก็ไม่น่าจะเสียเปรียบอะไรแล้วเขาได้สูงด้วยนะคะก็ชอบไปที่มุมแดงค่ะ คู่2นะคะเนรมิตทุ่งสงมวยไทยเจอกับเปลวสีเงินยออันดามันคู่นี้ชกกันที่พิกัด115ปอนด์นะคะมารู้จักมุมแดงเจ้าเนรมิตทุ่งสงมวยไทยยิมนะคะก็3ฟอร์มล่าสุดที่ทำมานะเคยแพ้คะแนนลูฟี่ตองพัทลุงมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะเมื่อเดือน8เดือน10ก็มาแพ้น็อกยก1ให้กับเพชรเมืองไทย TBM ยิมนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดเดือน11นะคะก็มาชนะน็อกยก3พยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรค่ะเมื่อเดือน11นะคะ ก็เป็นนักชก อายุ19ปีนะส่วนสูง165เซนติเมตรค่ะเป็นมวยมาจากอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะการผ่านมวยไม่มากไม่น้อยก็ค่อนข้างน้อยนะ27ครั้งนะคะเป็นมวยทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะก็ดุดันนะคะทรงเดินเข้าหาเลยนะคะก็ทำการซ้อมที่เอนนี่มวยไทยยิมนวมินทร์88ค่ะ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่55กิโลเวทที่ชกลูกอยู่ที่112ไม่เกิน121ปอนด์นะ เป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบแน่นข้อแขนแข็งแรงนะหมัดศอกแรงมีหมัดสวนศอกสวนก็ดุดันนะกล้าแลกกล้าสวนเดินใส่เลยนะคะมวยตัวนี้ก็มีโอกาสหล่นโอกาสร่วงเพราะว่ากระดูกมวยยังไม่เท่าไหร่นะคะ โอกาสวินาทีทองให้ลุ้นก็มีค่ะ คู่ต่อสู้วันนี้นะเปลวสีเงินยออันดามันนะคะมาดู3ฟอร์มล่าสุดของมุมน้ำเงินค่ะก็เคยชนะคะแนนเก่งลบป.1เดียวมานะเมื่อเดือน9ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เดือน11ก็มาแพ้น็อกยก2ให้กับลิฟดีนพีเคสัญชัยนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดนะคะเมื่อเดือน1นะคะเมื่อวันที่3ก็มาชนะคะแนนแดนพิชิตดร.แก้วนนทบุรีที่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะ เป็นนักชกอายุ16ปีนะส่วนสูง165เซนติเมตรเท่ากันนะเป็นมวยมาจากพิษณุโลกการผ่านมวยดีกว่านะ40ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือนะคะก็ทำการฟิตซ้อมที่ตอแย้มสวน หมู่บ้านนักกีฬากทมนะคะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่54กิโลเวทที่ชกลูกเกอยู่ที่110ไม่เกิน119ปอนด์นะ ก็เจ้าโดนัทยออันดามันหรือเปลวสีเงินฤทธิ์เสรีไทยหรือเปลวสีเงินน้ำดื่มหมี77นะก็เป็นคนคนเดียวกันนะคะหรือลูกคลองตันค่ะก็สีเสื้อหน้าเสือที่ใส่ก็แบบว่า เครดิตดีนะคะก็ถือว่าดีนะสีเสื้อฤทธิ์เสรีนะคะ หรือจะเป็นน้ำดื่มหมี77หรือจะเป็นเหรียญรีสอร์ทหรือลูกคลองตันนะคะก็ดีทุกสีเสื้อเลยนะคะก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงวงในปั้มตีแข็งแกร่งมากนะคะหนูออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะดูแข็งแกร่งแข็งแรงการผ่านมวยดีกว่านะคะคู่นี้อ่ะ มุมแดงมันมีโอกาสลุ้นนับน็อกนะโอกาสที่จะน็อกน้ำเงินนะคะแต่ว่าถ้าปลายๆมาต้นๆทำเขาไม่หล่นไม่ร่วงหนูมองว่าน่าจะเสร็จมวยกระดูกนะคะก็ชอบไปที่น้ำเงินค่ะมองไปที่อนาคต คู่เอกนะคะเป็นการป้องกันแชมป์นะคะรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะคะ130 ปอนด์ค่ะเจ้าวูตองพักยก24นะเจอกับเพชรภูผาเอกปุยีนคู่นี้ชกกันที่พิกัด130 ปอนด์ค่ะ วูคองนะคะสิทธิ์เจริญวิทย์นะคะวูคองหรือวูตองหนูเรียกเขาแต่วูตองอ่ะ ก็เป็นนักชกอายุ18 ปีนะส่วนสูง173 เซนติเมตรเป็นมวยรูปร่างดีนะคะเป็นมวยมาจากอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะการผ่านมวย60 ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะทำการฟิตซ้อมที่สิทธิ์เจริญทรัพย์จังหวัดปทุมธานีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่63 กิโลเวทที่ชกเก่งอยู่ที่132ไม่เกิน138 ปอนด์นะคะก็สีเสื้อที่ใส่ก็มีวูคองหนูเรียกวูคองแล้วกันนะคะวูคองพักยก24หรือ วูคอง เกียรติเจริญวิทย์นะคะก็คนคนเดียวกันนะหรืออีกชื่อหนึ่งก็เจ้าเพชรแสนคมเกียรติจำรูนนะคะ ก็เป็นคนคนเดียวกันส่วนใหญ่จะเรียกวูคองพักยก24นะแต่คุ้นหูคุ้นตามากกว่านะคะก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งขวางหน้าฟันศอกหมัดต่อยแรงอาวุธหลากหลายลูกชายเจริญวิทย์เกียรติบ้านช่องนะหนูเห็นเขาชกที่ช่อง3ศึกเจ้ามวยไทยนะคะเบียดเสียดสูสีส่วนใหญ่เขาจะเป็นผู้ชนะนะคะยืนให้ครบยกพอนะคะไม่ต้องมีหล่นมีร่วง ก็โอกาสชนะมีสูงนะน่าจะขวัญใจเจ้าที่ดวงดีนะชกที่ศึกเจ้ามวยไทยแล้วดวงดีอะไรอย่างนี้นะคะ3ฟอร์มล่าสุดนะคะก็เคยชนะคะแนนขาวผ่องศักดิ์พิญโยมาที่ศึกเจ้ามวยไทยเดือน8นะคะแล้วเดือน10ก็มาแพ้น็อกยก3กับแสนรักเกียรติทรงฤทธิ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือน12แล้วมาเสมอกับนาวาเอกสอสมหมายนะคะที่ศึกเจ้ามวยไทยวันนั้นอ่ะหนูมองว่านาวาเอกน่าผ่านนะหนูถึงบอกว่าเจ้าวูคองในดวงเขาดีนะเวลาเขาชกศึกเจ้ามวยไทยอ่ะ เหมือนเจ้าที่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าไม่ถูกนับไม่หล่นไม่ร่วงโอกาสแพ้ยากนะคะหรือว่าเป็นเพราะเขามวยรูปร่างดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ มวยรูปร่างดีจะได้เปรียบนะบางทีในมุมมองหนูว่าออกอาวุธนิดหน่อยมองการยืนมวยมันจะดูสวยสง่างามบางทีกรรมการบางคนก็อาจจะมองแบบที่หนูมองนะหนูก็มองมวยแบบนี้นะ เหมือนเจ้าเพชรปวลิตอ่ะยืนมวยสวยน่ะเวลาอยู่บนเวทีเวลาชกเนี้ยหนูมองว่าเขาสง่างามอ่ะ คู่ต่อสู้นะคะเจ้าเพชรภูผาเอกปู่ยีนนะมุมน้ำเงินวันนี้ก็เป็นนักชกอายุ18ปีส่วนสูง175เซนติเมตรนะสูงกว่า2เซนเป็นมวยมาจากใต้พัทลุงค่ะการผ่านมวยเท่ากันนะ70ครั้งเป็นมวยขวามวยฝีมือนะก็ซ้อมที่ซุปเปอร์บอลเทรนนิ่ง แคมป์นะคะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่63กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่130ไม่เกิน138ปอนด์นะคะ ก็เจ้า เพชรภูผาภูเก็ตไฟขับก็คนคนเดียวกันนะเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวหนึบหนับนะคะมีแข้งเตะขวานำนะคะต่อยขวานำขวางหน้ามีศอกสวน ก็อาวุธหนักแรงอันตรายทุกลูกนะคะปลายแข็งแกร่งค่ะ การผ่านมวยนะเคย ชนะน็อกยก3เจ้าเพชรสุวรรณยูฟ่าบูมเด็กเซียนมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เดือน9นะคะเดือน10ก็มาชนะคีรีหลวงช5พยัคฆ์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ล่าสุดเดือน11ก็มาชนะขาวผ่องศักดิ์พิญโยนะคะที่ศึกเจ้ามวยไทยหนูออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะหนูว่าการผ่านมวยของเขาเจอแต่มวยเก่าๆเก่งๆมวยที่แบบพูดชื่อขึ้นมาแล้วหนูรู้จักอะ อะไรที่หนูรู้จักน่าจะเป็นเกรดแบบคู่เอกอะไรอย่างเงี้ย อ่านจากรายชื่อที่เขาชนะมา ดูดีกว่านะหนูก็เดาไปที่มุมน้ำเงินนะคะ เพราะว่าเคยชกกับคีรีหลวงไปแบบนี้นะคะก็ชนะรวดด้วยก็ชอบไปที่มุมน้ำเงินค่ะจะเป็นฝ่ายชนะ คู่4ของรายการนะคะเหนือธรณีช5พยัคฆ์เจอกับหยกเพชรลูกนเรศวรคู่นี้ชกกันที่พิกัด105ปอนด์ค่ะมารู้จักมุมแดงนะคะก็เป็นนักชก อายุ14ปีนะ ส่วนสูง160เซนติเมตรเป็นมวยมาจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดการผ่านมวย50ครั้งเป็นมวยเข่านะคะซ้อมที่ช5พยัคฆ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่50กิโลเวทที่ชกแล้วเกี่ยวที่103ไม่เกิน110ปอนด์นะ เจ้าเหนือธรณีช5พยัคฆ์หรือเหนือธรณีศิษย์กำนันลือก็คนคนเดียวกันนะถ้าพูดศิษย์กำนันลือนี่จะจำได้เลยนะคะ มวยไอ้เจ้าตัวนี้นะ ขยันนะขยันออกอาวุธนะเก่าดีโตมาน่าจะได้เป็นยอดมวยนะหนูมองว่านะเพราะเคยเห็นหนูจะจำได้ไง ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเปิดเกมสาดแข้งขวาแรงคว้าคอล็อกรัดฟัดตีนะคะ แทงแหลมแทงจุกแทงเจ็บนะคะก็ต้องเดินติดๆดีไปแข็งแกร่งแข็งแรงลูกชายกำนันลือนะคะก็สู้ดีนะหนูมองว่าสู้ดีดูแล้วเพลินดีนะคะ3ฟอร์มล่าสุดนะเหนือธรณีเคยชนะคะแนนเพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีนี่มวยตัวนี้แหละ ส่วนใหญ่เจ้าเหนือธรณีเนี่ยหนูเห็นเขาชกกับใครมันก็ลุ้นดูแล้วเพลินน่ะ เนี่ยหนูจำได้เองอะพอบอก ศิษย์กับศิษย์กำนันลือนี่หนูก็เลยจำได้ไงว่ามวยตัวนี้ขยันออกอาวุธนะ ก็ตามสเต็ปหนูนะอะไรที่หนูจำได้นั่นแปลว่าของดีนะคะก็เคยแพ้คะแนนพลแสนเอกเมืองนนท์นะที่ศึกเจ้ามวยไทยเมื่อเดือน9เดือน11ก็มาแพ้เพชรกิติดร.แก้วนนทบุรีที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะส่วนใหญ่ถ้าแพ้จะเบียดเสียดสูสีกันมากชกกับใครจะสูสีอ่ะบางทีสูสีก็ได้ชนะบางทีก็สูสีไม่ได้ถูกชูมืออ่ะ ก็คือขยันสู้บู๊ดียัน5ยกไง หยกเพชรลูกนเรศวรหรือหยกเพชรเชษฐ์ทุ่งว่านะก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ วันนี้อยู่มุมน้ำเงินก็เป็นนักชกอายุ22ปีรุ่นพี่นะส่วนสูง160เซนติเมตรเป็นมวยมาจากท่าแพจังหวัดสตูลการผ่านมวยดีกว่า47ครั้งนะเป็นมวยซ้ายค่ะก็ทำการ การผ่านมวยพอๆกันน่าจะน้อยกว่านะคะหนูจำผิด ก็มวยเป็นมวยถนัดซ้ายมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนะเป็นมวยจังหวะฝีมือ ครบเครื่องนะเป็นมวยรุ่นพี่ค่ะ ก็หายไปนานนะคะ ก่อนมาฉายไว้เมื่อเดือน1ปี66นะคะ เมื่อปี65หนูจะอ่านให้ฟัง3ฟอร์มล่าสุดนะ เมื่อปี65เดือน6ก็เคยชนะน็อกยก4แดนบัวทองยิมนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2เดือน7ปี65ก็มาชนะคะแนนณรงค์เดชเกียรติจำรูนนะคะ ที่มวยไทยพันธมิตรช่วงที่2เดือน1ปี66นะ ก็ ชนะแพ้สิงห์ดำช5พยัคฆ์ที่ศึกจ้าวมวยไทยนะคะ ก็หายไปนานนะคะ ก็เพิ่งกลับมารายการไม่ต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่หายไปนานแล้วชกต่อเนื่อง ก็มองเก่งครบเครื่องนะคะแล้วเป็นมวยรุ่นพี่ ความแกร่งความอดทนน่าจะดีกว่า แต่นี่หายไปนานนะคะ ก็ชอบที่มวยมีรายการต่อเนื่อง มุมแดงจะเป็นฝ่ายชนะรายการต่อเนื่องแล้วก็เก่งขยันออกอาวุธถูกใจหนูค่ะ ฟันธงก็ ทีเด็ดศึกจ้าวมวยไทยนะคะ อาทิตย์นี้ ทีเด็ดศึกจ้าวมวยไทยชอบก่อนช่างนะคู่ที่1ออกชอบไปที่มุมแดงนะ M16 จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ส่วนคู่2ก็ออกชอบไปที่เปลวสีเงินนะคะ มุมน้ำเงินจะเป็นฝ่ายชนะ และคู่ที่3ชอบไปที่เพชรภูผานะคะ ก็มองว่าผ่านมวยดีๆมาดูกระดูกดีเก๋ากว่านะคะ จะชนะค่ะ และคู่4ชอบไปที่เหนือธรณีนะ เด็กกว่าแต่ขยันค่ะ ก็เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการ อย่าลืมนะคะ รักและเอ็นดูหนูฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เปิดการมองเห็นให้หนูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วย หนูจะได้ขยันในการหาข้อมูลมวยมาพูดให้ฟังนะคะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดเงินให้ได้เงิน